มาถึงทางสำหรับใครที่ต้องการเงินกู้เงินก้อนที่มันใหญ่มากๆกันบ้าง เพื่อจะทำธุรกิจปิดหนี้หรือว่าทำอะไรก็ตาม ก็ต้องอยู่ในกรอบของความพอดีด้วยนะ กู้เท่าที่จำเป็นแล้วก็ชำระคืนได้ไหว โดยเฉพาะคุณก็ต้องหาดอกเบี้ยต่ำๆด้วย สักไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเงินกู้ก้อนใหญ่ๆก็มักจะคิดดอกเบี้ยกันน้อยๆ ไม่งั้นใครล่ะที่จะจ่ายไหว นึกถึงเงินนะครับ นึกถึง tanoilanyai channel นะครับ แนะนำอีกหนึ่งบริการที่คุณเองก็คงจะไม่ค่อยคุ้นหูคุ้นตากันมากนัก บางคนก็อาจจะไม่รู้จักเลยก็มี กับที่นี่เงินยินดี ตรงตัวเลยว่าเขาเป็นของบริษัทเงินยินดีจำกัดเลย มีสำนักงานใหญ่ก็อยู่ที่อาคารวานิชเพลสอารีชั้น สิบหก ที่สำนักงานใหญ่เนี่ยก็เปิดบริการทุกวันเลย ตั้งแต่จันทร์ถึงศุกร์เก้าโมงเช้าจนถึงห้าโมงเย็น แล้วเขาเนี่ยให้บริการสินเชื่ออะไรกันบ้างล่ะ ซึ่งหลักๆตอนนี้มีรถยินดีกับบ้านยินดี ถึงแม้ว่าที่ว่ามาทั้งหมดอาจจะไม่ได้ชอบใจอะไรกันมากนัก แต่ก็เก็บไว้เป็นตัวเลือกนะสำหรับอนาคตหรือว่ารู้ไว้ก็ไม่ใช่เสียหายอะไร รถยินดีก็จะเป็นสินเชื่อเช่าซื้อรถมือหนึ่งแล้วก็รถใช้แล้วหรือว่ารถมือสอง ส่วนบ้านยินดีก็คือสินเชื่อจำนองโฉนดบ้านแล้วก็โฉนดที่ดิน ซึ่งอันดับแรกอย่างคุณต้องการบ้านยินดี ถือว่าเป็นทรัพย์ที่มันใหญ่มาก อันดับแรกเนี่ยคุณก็ต้องมีบ้านซะก่อนนะ เงินก้อนใหญ่ๆจริงๆเต็มๆเนี่ยสูงสุด ห้า ล้านบาท ดอกเบี้ยก็ต่ำจริงนะไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี แล้วก็ผ่อนได้ถึง แปดสิบสี่ เดือน แต่คุณก็ไม่จำเป็นต้องผ่อนนานเต็มแม็กอะไรแบบนั้นก็ได้ เอาที่คุณจ่ายไหวแล้วก็ปิดจบเร็วๆก็จะดีกว่า มีบ้านแล้วก็ยังไม่พอนะ คุณจะต้องมีอายุระหว่าง ยี่สิบเอ็ดถึงหกสิบห้า ปี มีสัญชาติไทย บ้านก็ต้องมีโฉนดที่ดินกรรมสิทธิ์ตัวเองที่มันปลอดภาระแล้ว ส่วนใครที่ยังผ่อนบ้านอยู่ ตัวนี้ก็ผ่านไปได้เลย รายได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือนนะ อายุงาน หก เดือน ซึ่งจริงๆบอกเลยว่าสินเชื่อบ้านจะคล้ายกันหมด ถ้าคุณไม่ชอบที่นี่ไม่เป็นไร มันมีอีกหลายที่ซึ่งคุณจะต้องศึกษาดูก่อน เวลาสมัครสินเชื่อบ้านยินดีเนี่ย สมัยนี้ก็ต้องระมัดระวังมิจฉาชีพให้มากนะ เวลาลงทะเบียนเนี่ยก็ต้องระมัดระวัง ซึ่งที่นี่มีทั้ง ไลน์ ทั้งเฟซ เว็บไซต์ แล้วก็มือถือ จากนั้นเนี่ยหลังจากการลงทะเบียนก็จะมีเจ้าหน้าที่เขาติดต่อมานะ เขาจะมาเช็คคุณสมบัติของคุณโน่นนี่นั่น ถ้าคุณสมบัติของคุณมันเพียบพร้อมอยู่แล้วเนี่ย ยังไงคุณก็ผ่าน จากนั้นเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาจะมาตรวจสอบบ้าน หรือว่าที่ดินเนี่ย ก็จะมาประเมินพิจารณาให้ด้วย แต่ในส่วนนี้จะมีค่าใช้จ่ายเบื้องต้นด้วยนะ ก็จะเป็นค่าจัดการวงเงิน สามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งบางที่เนี่ยก็อาจจะมีนั่นแหละระหว่าง หนึ่งถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ก็มี ค่าจดจำนองอีกนะ ก็คิดตามวงเงินกู้นี่แหละ ตามกรมที่ดินเลยคือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ รวมๆแล้วที่คุณจะต้องจ่ายเนี่ยก็คือ สี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งหมายถึงว่าถ้าเกิดว่าคุณกู้ได้ที่ หนึ่งแสน บาท คุณก็ต้องจ่าย สี่พัน บาท แต่ถ้าคุณไม่ผ่านคุณไม่ต้องจ่ายเลยนะ คุณจะจ่ายก็ต่อเมื่อคุณกู้ผ่านแล้วเท่านั้น ใครที่สนใจจริงๆเนี่ยอยากให้คุณเข้าไปอ่านรายละเอียดในเว็บไซต์ซะก่อน หรือไม่ก็ยกหูโทรสอบถามกันเลย ที่หมายเลข ศูนย์ สอง สอง เจ็ด เก้า ห้า ห้า เก้า หก ขอให้ทุกคนโชคดีมีเงินใช้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ